การฟุกโฟทีวี channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น
นี่แฮร์รี่พอตเตอร์
ขนมแฮร์รี่พอตเตอร์อ่าผสมเลยนะครับคนแรกนะครับ
โอเค
ทำดู อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
สัตว์หน้า
นี่นะครับผมไม่ได้ รส
เดี๋ยวเอาใหม่สีเลยนะ
รสที่ผมได้คือสายไหมนะครับ
ยีเคแดง สายไหมเหรอ
นี่นะ
จะจริงเหรอ
รส อืม อร่อยโคตร
เฮ้ยลืมเตรียมถุง
อืมอร่อย
เป็นหนึ่งถือหน่อย ลืมเตรียมถุง
กด stop แล้วเนี่ยเฮ้ย ก็ตามฟุกโฟแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขย่าให้ อ่ะจับ
อย่าได้อ้วกเหอะ
อันเดียวนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเดี๋ยวอะไรอุ้ยรถอ้วกรถอ้วกนะครับดูดูดู นี่นะครับรถอ้วก เป็นยังไงครับฟุกโฟ ดูหน้าดูหน้าเขา
ไม่กล้าอ้วก
รสชาติเป็นไงบอกหมอสิ
มันเหมือนฮอทดอกอะ
ฮอทดอกอ่ะกินได้ไหมกินได้ไหม
ได้
ได้อยู่ตาผมนะเข้ามา ตาผมนะครับผมว่า
เราเราเมื่อกี้ได้ถ่ายไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ผมกินฮอทดอก ผมไม่ค่อยมีมีมี
ตาผมหยิบแล้ว
ผมไม่ค่อยมีรสชาตินะ
เออรสอะไรวะ
สีขาวด้วย
ทิฟฟี่ทอฟฟี่เหรอ
ทอฟฟี่เฮีย
กินเออต่อ ไม่อยากเคี้ยว อืมอร่อยอ่ะ
กูว่านะ
นี่ต้องโชคดี กด stop เลย
เฮ้ย เห็นเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
มาก็ตามฟุกโฟแล้วครับเขย่าเขย่าเขย่า ดูกันนะครับ
มันเริ่มน้อย
อะไรสีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเมีย
หญ้าหญ้ากับ
เฮ้ย แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียว ไงครับรสอะไร
ยา
<laughs> เป็นไงของไหม
มันก็แหวกแดกหญ้าเลยแย่คุ้นเลย ไม่เอาหญ้ามาผสมจริง
อร่อยไหมครับ
ถ่ายดูแล้ว เนี่ย แต่นี่
ก็ขอจบเลยไหม
เฮ้ยยังไม่จบเล่นไม่เคยจบเลย
วันนี้เกิดมากินด้วย
อืม stop
อ่ะ เอาดิ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้เท่านี้นะ
ก็จบไปแล้วกับแฮร์รี่พอตเตอร์
แล้ว ที่เหลือถือกินเอง